เอาคำถามสุดท้ายครับแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้หลายบ่งวดเมื่อกี้
โอ้ ได้อยู่อั่นสี่ห้าบาท
อ๋อ
หักขึ้นแล้ว
เดี๋ยวแม่สิน
บาท
เหลือสิบห้าร้อย
แม่สินแป๊บนึง
บาทใหญ่บ่ครับ
ท่านได้ถึงนาทีอยากจากสามสี่นาทีก่อน อย่าฟ้าไปคุยกันก่อน
นะ อัน คันเหลือหักขึ้นแล้วก็เหลืออยู่สิบห้าร้อย
อ่า
ค่ะ
อ่า
เออ
เอาเดี๋ยวคุยจากจากสี่นาที
บ่ได้ เออ
จังเลย
บ่ได้หลายดอกได้น้อยๆ
ครับ
เนี่ยมันได้ตัวกันเนาะ
อ่า
ครับ
คันมัน
มันมา มันมาตัวนี้เนาะบ่ได้บ่แม่นตัวเน้นเนาะแม่สินเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะมันมา18มันก็โอ๊ย
ครับ อืม
ได้หลายน่ะ
ก็ปีหรือตัวร่องเจ็ดหนึ่ง
บ่ ทางทางช่องเราบ่ได้ออกอีหลีเดะ
อ้าวสวัสดีครับแม่
ครับ
แต่ว่าทางช่องของอัน
อืม
อันใดล่ะ อัน วิไลพาโชคน่ะเพิ่นถามตัว
อืม อืม
ตัวอั่นตัวรองแม่มักตัวใดเพิ่นถามว่าจั่งซี้ก็เลยบอกเพิ่นว่า17กับ
อืม อืม
แม่
แมน
67เพิ่นแล้วไปเข้าตัวพู้นบัดนี้
หนูก็ยังถามแม่อยู่หั่นดิ
เออ
ว่าอั่นมื้อนั้นดิค่ะ
มือมือที่ฝันว่าได้เก็บเห็ดเพิง
ได้เก็บเห็ดได้เก็บเห็ดนั่นค่ะหนูยังว่าบ่แม่นเจ็ดหนึ่งบ่แม่
ครับ
ตอนที่แม่ว่านฝันว่า
อืม งวดนี้ได้ตัวมักหรือบ่มีตัวมักหรือบ่
เลข เลขแม่ครัวอั่น คันแม่ครัวซื้อก็มี อั่น 27 47 17 โอ้ 1 18 แล้วก็58
ครับสองเจ็ด
ค่ะ 47
สองเจ็ดสี่เจ็ด
อืม
ค่ะ 18 แล้วก็58
หนึ่งแปดห้าแปด
ค่ะ
สี่คู
ค่ะ
เอาเลขเด่นเลขเลขเด่นเจ็ดกับแปด
7กับ 8ค่ะ เลขวิ่ง7กับ8
วิ่งเจ็ดกับแปด
ค่ะ
โอ้
นี่ล่ะแม่ครัวก็มีแนวฝากเท่านี้ล่ะแต่พากันซื้อน้อยๆเด้อจะซื้อหลายบัดหารบ่ออก
ค่ะ
ครับ
เห็นบ่เห็นบ่เมื่อกี้นี่เราจับหลักบ่ถูกเนาะ
ค่ะ
อ่า
คันแม่นเราจับหลักถูกมันสิถูก 17กับ 67
แม่นค่ะแต่ว่า ค่ะ ก็ได้เว้ากันอยู่เว้ากันอยู่นั่นอยู่ค่ะว่ามันสิบ่เป็นหนึ่งเจ็ดบ่
ค่ะ
อ่าเพราะว่าที่ฝันในเก็บ
แม่ก็ว่าอยู่
ค่ะ
ค่ะที่ว่าเก็บเห็ดน่ะค่ะ
เห็ดนะ
จ้า
ครับ อืม
หมานบ่ค่ะแม่
เที่ยวเที่ยวนี้บ่ทันฝัน
หมานบ่ได้หลายปานใด
โอ๊ยเหลือน้อยๆเหลือน้อยๆได้
โอ้ค่ะ
ได้สี่ได้สี่ห้าหมื่นแต่ว่าหั้นเหลือ
ค่ะ
ครับ
น้อย
อืม
ค่ะ
ๆค่ะ
ครับแม่
อืมครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่ ครับมาแต่ไสครับแม่
ใช่ว่า
มาแต่ไสว่านโอ
อ๋อจะใส่บ้านบ่ครับอืม้
มันเดียวมันยัง
ครับ
อ๋อครับ
ครับแม่
ต้องมักคือกันเนาะ
แม่ครัวหมู่ที่ศูนย์ก็มีแนวฝากกันแต่ว่าเลขวิ่งบ่รู้จักเที่ยดอกเด้อค่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะผู้ใดมีเลขติดดีๆหรือเลขดัง
ค่ะ
ๆ มาใส่7กับ8ก็โอเคเลยค่ะเป็นล่างบน
อืม
โอ้ค่ะ
ได้เลย
เจ็ดกับแปด
จ้ะ ค่ะ
อืม
ยังเป็นตัวเก่า
ตัวเก่าอยู่ครับ
ยังเป็นตัวเก่าค่ะ
โอ้
ค่ะ
ครับมื่อนี้ก็มาหอดซาเนี่ย
ค่ะเหยียบบ่ทันแม่ครัวเนาะค่ะเนาะ
ครับ เกี่ยวบ่ท่านเกี่ยวบ่ท่านครับ
ค่ะ
แต่ว่าไอ้เลขจับคู่มี
สองเจ็ดสี่เจ็ด
สองเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ด
ค่ะ
แล้วก็
หนึ่งแปดห้าแปด
หนึ่งแปดห้าแปดสี่คู่
ค่ะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอโค้งให้ตัดให้ตัดเบิ่งคักๆกันจะ
คือเก่าเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่งซื้อเด้อ
แมน
อืมครับ
มันสิเป็นมันสิเป็นเลขแบบที่ว่ามันสิซื้อหลายเที่ยว
ถ้า ครับ
คือเมื่อกี้นี่เห็นบ่เราจับหลักพลาดเนาะ
อืม แมน
อืม
ค่ะ
ถามมารอดเลขถ้าฝันนำมันจะเข้ากันบ่
ค่ะ
แต่ว่าฝันแม่นดิฝันได้เก็บเห็ดนำสินเนาะ
ค่ะ
โอ้ก็ยังคิดว่าอยู่เก็บเห็ดจะบ่เป็นเจ็ดหนึ่งบ่
แม่นแม่หมูก็ว่า
เนาะครับเนาะ
เป็นหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อยู่ว่า
หกหนึ่งเจ็ด
ไปเบิดซุตู้เนาะ
ค่ะ
หนึ่งนะครับเนาะ
ค่ะ
สิบ่เป็นเจ็ดหนึ่งบ่แม่สินยังว่าอยู่มื้อนั้น
ครับ อืม
เออ
แม่ก็ว่าอุ้ยสิบ่แม่นอยู่บ่ยังว่าอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราจั่ง อั่น เราฝันแล้วเราจั่งฝากพี่น้องเราใหม่เนาะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งซะก่อนห่าเที่
ค่ะ
ครับ
อืม
ยมันเข้ากับเลขเพิ่นก็พอได้เพิ่นได้ได้จับลอตเตอรี่อิหยังไว้เนาะ
แมนแมน
ค่ะ
จ้า
ครับ
เอาแม่ครัวก็มีแนวฝากส่ำนี้แหละค่ะ พี่น้องค่ะบ่หยังดอกค่ะ
ค่ะ
เอาคำถามสุดท้ายครับแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้หลายบ่งวดเมื่อกี้
โอ้ ได้อยู่ อั่น สี่ห้าบาท
อ๋อ
หักทุนแล้วเหลือ
เดี๋ยวแม่สิน
บาท
สิบห้าร้อย
แม่สินแป๊บนึง
บาทใหญ่บ่ครับ
ท่านนี่ถึงนาทีอยากจากสามสี่นาทีก่อน อย่าฟ้าไปคุยก่อน
อย่า อั่น คันเหลือหักทุนแล้วก็เหลืออยู่สิบห้าร้อย
อ่า
ค่ะ
อ่า
เออ
เอาเดี๋ยวคุยจิกจากสี่นาทีแป๊บนึง
บ่ได้ เออ บ่ได้หลายดอก ได้น้อยน้อย
ครับ
เนี่ยมันได้ตัวกันเนาะ
อ่า
ครับ
คันมัน
มันมา มันมาตัวนี้เนาะบ่ได้บ่แม่นตัวเน้นเนาะแม่สินเนาะ
ค่ะ แม่น คันมันมาหนึ่งแปดมันก็โอ๊ย
ครับ อืม
ได้หลายแหล้วเนาะบ่าวเราเนาะ
เนาะ แมนครับแมน
สิได้ม่วนกันอยู่หลายเติบอยู่แหล้วเรา
ครับ อืม
ได้ฟ้อนอ้อมวัดคือว่าน่ะ
แม่น มัน
เอาแล้วปูเพิ่นเน้นแล้วบ่
บ่แม่นเพิ่นใส่บ่ บ่ได้ถามเพิ่นเดะ
ครับ
ต้องไปถามเพิ่นเด้อบ่าวเด้อ เพิ่นก็สิ
ครับ
เพิ่นก็สิแจกบุญให้พี่น้องแล้วล่ะ เพราะว่าพี่น้องมาหลายแหน่แล้ว
อืม มาหลายแม่นบ่
ครับผม
ค่ะ
ครับกลับมากะตามนี่เนาะเลขเด่นเลขวิ่งเฮากะ
จ้า
ถือว่าบ่พลาดเด้
แม่นค่ะ
เลขเด่นเลขวิ่งก็ได้เจ็ดนี่ก็ถือว่าเจ็ดมา
แม่น โอเค ค่ะ
งวดนี้ได้ตัวเก่า
ค่ะแต่ว่าสิเข้าตัวใดเราก็ยังบ่ทันรู้คือกันเนาะ
โอ้ ครับ
ครับผม
อืมแต่ที่มักนี่ที่จับให้คือสี่คู่
ค่ะ
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด หนึ่งแปด
หนึ่งแปดห้าแปด
ค่ะ
สี่คู่เท่านั้น โอ้
ค่ะ
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับต้องงวดก็ถือว่าแนวทางของ
แม่ครัวปู่สี่ศูนย์
แม่ครัวปูซีศูนย์นี่ก็
เลขบ้าๆบองๆไปทั่วทีปเลยติ
ครับผม ครับ
แต่ก็ แต่ก็รอความฝันอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
รอความ
ปูกลับแล้วปะครับ ปู <laughs> ครับ เอานะครับเนาะก็ล่องเอาพิจารณาเบิง
ค่ะ ค่ะ
เนาะมีสินเนาะ
จ้า
ครับกระทา ฟังความฝันอีกที่หนึ่ง
ค่ะ
อ่า ว่าเมสินเพิ่นจะ
จั่ง จั่งแน่นอนเนาะ
จังแน่นอนแมน
แม่นว่า
อืมครับ
ครับผม
เลขเราสิเข้ารึบ่เข้าก็
ครับ
ก็อย่าเพิ่มซื้อไว้เนาะ
อืมครับถามมารอฟังใกล้ๆมือ
แม่น เอาไปเป็นแนวทาง
อีกที่หนึ่ง
แม่นมัน อีกหลายมื้ออยู่ดอกเนาะ
อีกหลายมืออยู่ครับเม
ค่ะ
ครับผม
สินครับ อืมนี่ครับ
โอ๊ยบ่าวเหยียบบ่ทันเนาะ
เอ้า เกือบบ่ท่าน
เอาเป็นมือใหม่ล่ะก็เนาะบ่ทันเนาะ
จังว่า บ่ครับ มือใหม่ก็จะมาอยู่คิดว่าอยู่มือนี้ว่ามาซาแม่สินมันกลับไปเนาะก็คิดคิดอยู่ครับผมครับก็พอดีนี่แหละครับก็มาฟังก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะแม่สินเนาะ
แม่น ค่ะ
โอ้แต่ว่าเน้นบ่
มักห้าแปดกับสองเจ็ดแหล้ว
58กับ27
อืม
ค่ะ
โอ้ถ้าฟันก็58กับ27
แม่น
โอ้
แต่ว่าถ้า ถ้ารอเบิ่งตัวใหม่ก่อน เพราะว่าเห็นบ่เราจับหลักผิดเมื่อกี้นี่ จับตัวมาใส่ผิดมันเลย
ครับ
เมื่อกี้จับตัวมาใส่บ่ผิดแต่ว่าเอาหลักผิดเมื่อกี้นี่
เอาลักพิษ
ตัวใส่ถูกแต่ว่าเที่ยวนี้นี่หลักบ่ผิดแต่ว่าตัวใส่จักสิถูกรึสิผิดเดี๋ยวนี้
อ่า อ่า ครับ
รอเบิ่งจักหน่อยก่อนเนาะบ่าวเนาะ
อืม แมนครับ แมนแมสินครับกับตัวมักกับมีซัมนี่แต่ว่าเลขเด่นก็เจ็ดกับแปด
จ้า อ่า ค่ะ คือเก่า
ได้คือเก่า
แม่น
อ๋อครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ชอบเลขวิ่งเลขเด่นตัวเดียวกันใส่เลย
อ่า ใส่เลย
แม่น
เจ็ดกับแปดตัวไหนมาแห้งกว่ากันเจ็ดกับแปดเนี่ย
แม่น เอ้อ ตามที่ข้อยมักข้อยก็ว่ามันเจ็ดสิมาอีกคือเก่าอยู่
เจ็ดสิมาแห้งมันบอก
ค่ะ
โอ้ครับ
คิดว่า คิดว่าซื่อซื่อดอกว่าแม่ครัวมักซื่อซื่อดอก
อืม ครับผม
ค่ะ
คิดว่า
ครับครับ
จ้า
คิดว่าเจ็ดจะมาเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
อ่าครับก็
โอ้ค่ะ
แม่นบ่
อืม
บ่ บ่ บ่ค่อย
ครับ
แม่น
วันนี้ก็สองเจ็ดสี่เจ็ด
แม่น
หนึ่งแปดห้าแปดก็คือเน้นตรงๆเนาะไม่สินเนาะ
แม่น แม่น ถ้า ถ้ามันออกกลับแสดงว่าเราคำนวณผิดเท่านั้นล่ะ
ครับ คำนวณผิด
อืม
แม่น
ค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ว่าสี่ สามงวดมาแล้วคือบ่ผิด
ครับ
คือตรงเลยนะ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าเบิ่งงวดที่สี่ว่ามันสิตรงรึสิ สิกลับเลข
ครับ
อืม ครับ
อืม
แต่ว่า อั่น สามงวดมาก็คือศูนย์สองแล้วก็ศูนย์เจ็ดแล้วก็ 17เนาะ
อ่า แมนครับแมน
อืม
บ่บ่ บ่กลับจักตัวเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเบิ่งเที่ยวนี้ว่ามันสิกลับรึบ่กลับ
อืม ครับ
ครับ
แต่ว่าเลขแม่ครัวบ่ค่อยกลับปานใดดอก
อ่า คือให้ คือตรงๆไม่ต้องมีสิน
ค่ะ ค่ะ
ครับ เอาท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับ พอดีมือนี้มาหอดซาแน่
ค่ะ
<laughs> เกือบ เกือบพ่อพ่อแม่สิน
จ้า
ครับ เอาไก่ขอบคุณแม่สินครับผม
จ้า
ขอบคุณครับ
ครับน้องแม่สินเนาะขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่
ครับ
ขอโทษเด้อ
ะ
อั่นเมื่อกี้นี่ตอบบ่
ครับ
อั่น อั่น จับคู่ให้บ่ถูกปานใด
ครับ
ค่ะ
เออ ขอโทษพ่อแม่พี่น้องที่ได้เสียเงินนำกันเนาะ
เอา
ค่ะ
เอาซั้นล่ะ
เอา
ครับ
ค่ะ
ครับครับผม ครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนตัวนี้ให้เด้อครับท่านผู้ชมครับ
นั่นนะครับ แนวทางแม่ครัวดวงเฮงเนาะครับ งวด ประจำให้ต่องวดแล้วครับ งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม65นะครับอืมกับพิจารณาเนาะครับ เดี๋ยวจะเขียนตัวเลขไว้ให้นะครับชิปแปะไว้ให้นะครับอืมคลิปนี้ถ้าผู้ใดชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดฝากพาโชคนี้ด้วยครับ เด้อสวัสดีครับ